สวัสดีครับผม I am Bus นะครับ
สวัสดีค่ะ แอดมินแคปค่ะ
ครับวันนี้เรามาอยู่กันที่ Today Cafe
หา
Today Cafe
เฮ้ย
ถูกแล้วครับผม
ถูกแล้วค่ะ
ครับวันนี้เราพารถยนต์เจ้า HAVAL H6 Hybrid SUV นะครับตัวนี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบมาพร้อมแรงม้า 243 แรงม้านะครับขึ้นเขาลงห้วยนี่คือสบายมากๆเลยครับงั้นเราก็ไปกันเลย
เป็นยังไงบ้างคะพี่บัต
ครับก็รู้สึกค่อนข้างหอบเหนื่อยนิดนึงครับผม
บันได 202 ขั้นนะคะ
200 ขั้น ครับ
ขึ้นมาถึงก็หอบกันเลยทีเดียว แต่ว่าพอมาถึงด้านบนก็คือสดชื่นค่ะ บรรยากาศเหมือนอยู่ที่ภาคเหนือเลยค่ะแต่ว่าติดที่อากาศนิดนึง
ครับผม ก็คือถ้าเกิดว่าเรามาตอนเช้ากว่านี้เนาะถ้าพอร้านเปิดตอนช่วง6 โมงเช้าจนถึง6 โมงเย็นถ้าเรามาถึงประมาณสัก6 โมงเช้าหรือสักตี 5:30เงี้ยเราอาจจะเห็นหมอกทะเลหมอกนะครับ
บรรยากาศน่าจะสบายมาก
แต่เรามาสายไปนิดนึงเดี๋ยวรอบหน้าจะพามาใหม่มาดูหมอกอีกรอบนะครับผม
ใช่ค่ะ วิวก็จะเป็นวิวแบบ 360 องศาก็คือจะ
ครับ
สบายตามากเลยค่ะ รู้สึก ใช่ค่ะ
สดชื่น ต้องบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนเลยนะครับว่าการเดินทางมายังคาเฟ่ที่นี่เส้นทางค่อนข้างลำบากนิดนึงครับผมแต่เนื่องด้วยว่าเราพารถเจ้า HAVAL H6 Hybrid SUV คันนี้มานะครับสมรรถนะในการขับขี่ค่อนข้างดีแล้วก็มีระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันช่วยลงทางลาดชันอย่างเงี้ยครับ ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ดีเยี่ยมครับ
นั่งสบายมากค่ะนิ่มมาก
ครับ
ค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ พวกเราสองคน
ผมไอแอมบัตนะครับ
แอดมินแคปนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับคนที่สนใจติดตามว่าพวกเรา EP หน้าจะไปที่ไหนกัน อย่าลืมกดติดตามที่ Facebook GWM Chookiat นครศรีธรรมราชนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ